เดี๋ยวทุกๆคนจะได้เห็น ในซีรีส์นั้นนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในดินแดนที่มีชื่อว่าไร้อัตลักษณ์นะครับทุกๆคนก็จริงๆอ่ะผมเนี่ยอยาก รอเวลา มากกว่านี้สักหน่อยนะแต่ว่าคือก็รอมาพอสมควรแล้ว แต่คำว่าพร้อมมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับมันก็ยังมีเล็กๆน้อยๆบ้างคือผมก็คิดว่าเฮ้ยงั้นทุกอย่างคงไม่พร้อม เราก็คงไม่ต้องเสียเวลาแล้วเราก็มาเริ่มเปิดรายการเป็นรายการเรียลิตี้โชว์ที่มีชื่อว่าการเดินทางอันไร้จุดสิ้นสุดนะครับทุกคนเฮ้ยถามว่าไอการเดินทางที่ไร้จุดสิ้นสุดเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงคือตอนแรกอะผมไม่ได้คิดที่จะมานั่งอธิบายหรอกนะครับว่าเนี่ยคือผมอยากจะทำไปให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยผมอะคือพยายามและพยายามที่จะไม่อธิบายพยายามที่จะไม่พูดแต่ว่า คือต้องเข้าใจบางทีความเป็นจริงครับคือขนาดการทำหนังทำอะไรยังต้องมีบทนำยังมีเกริ่นลงออกไปก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าของผมมันจะเป็นใกล้เคียงกับหนังหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมตั้งใจที่ให้มันเป็นความจริงของชีวิตจริงๆครับ การเดินทางมันยาวนานมากของแต่ละคน ไม่รู้ว่าวันแต่ละวันเราต้องเจออะไรบ้างเราต้องใช้ชีวิตแบบไหน อย่างที่บอกครับคือความสมบูรณ์แบบในแต่ละชีวิตของทุกคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างถ้าวันนี้เพื่อนๆได้เห็นใครทำวิดีโอแบบสิ่งสวยๆงามๆคอนเทนต์ที่ใช้เงินคอนเทนต์ที่ไปในที่สวยๆคอนเทนต์ที่ไปในที่แพงๆหรือใช้เงินมากๆคือพูดตรงๆครับคือ ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถามว่า เราอะจะมีกำลังพอทำได้ไปนานแค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้แต่ด้วยชีวิตของผมเองตัวผมเองอะ คือคงไม่ได้มีกำลังที่จะทำอะไรที่ มีราคาที่แพงอะไรขนาดนั้นเพราะวันนี้เราก็เพิ่งเริ่มต้นเราก็ใช้ของเท่าที่เราทำได้ ก็กว่าจะมาเปิดอันนี้นะครับผมก็ต้องรอเนี่ยขาตั้งกล้องอยู่นี่นะแต่ผมไม่ได้ถ่ายรีวิวนะแล้วก็มีไมโครโฟนเพราะผมคิดว่าภาพที่มันออกมามันไม่ได้ชัดมากผมเลยไม่ค่อยอยากถ่ายออกไปมากแต่ก็ต้องยอมรับความจริงครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเรามันมีเท่านี้ จะให้ผมแบบว่าซื้อของแพงๆแล้วก็เอามาถ่าย ผมก็คงไม่ได้มีกำลังอะไรขนาดนั้นครับนี่ไมค์ผมก็ใช้ไม่ได้แพงนะครับ400กว่าบาท ก็พอซื้อได้ขากล้องก็ประมาณ400กว่าบาทก็เป็นรุ่น L16 นะครับถ้าเป็นในแอป Shopee อย่างเงี้ยหรือว่าแอป Lazada อะไรพวกนี้ครับก็จะมีเพื่อนๆลองไปหาดูได้ครับผมแต่ว่า สิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่า ผมทำรายการ Reality Show นี้ขึ้นมาเนี่ย ที่มีชื่อว่าการเดินทางอันไร้จุดสิ้นสุดนะครับก็ อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ดูไปพร้อมๆกันของการใช้ชีวิตนะครับคือเราไม่ได้มีสิ่งที่สวยงามทุกๆวันของชีวิตนะครับคือเราไม่ได้ใช้ชีวิต แบบสวยงามให้ทุกคนดูในทุกๆวัน ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นมุมที่ว่า เราอะต้องเอาชีวิตรอดในชีวิตจริงๆครับไม่ได้ แบบ ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีชีวิตที่ดีถึงออกไปสู่จุดตรงนี้ การที่เราจะออกมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เงี้ยต้องอาจจะสมเมื่อก่อนนะผมคิดว่าผมจะต้องสมบูรณ์แบบจะต้องมีเงินพอแล้วจะต้องทำนั่นทำนี่พอที่จะไปถ่ายอะไรสวยๆให้เพื่อนดูได้แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วครับชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นวันที่ดีมันมีวันที่แย่มันมี วันที่ได้กินของธรรมดามันมีวันที่ได้กินของดีๆมันมีแต่อาจจะไม่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นชีวิตจริงๆ ที่ไม่ใช่การ ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นมาในแต่ละอย่าง จะพูดได้ว่าเป็นคอนเทนต์ อีกแบบหนึ่งใกล้เคียงกับการเอาชีวิตรอดก็ได้ครับว่า ในแต่ละวันเราทำอะไร แล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนถึงจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่า อะไรประมาณนี้ครับก็คือว่า ก็พูดยากนะทุกคนแต่ว่าอยากแสดงให้เห็นนะคือพยายามตั้งใจจะทำนี้อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆอยากลองให้ทุกอย่างพร้อมกว่านี้ที่ยงที่อยู่เซตนู่นเซตนี่มาก็ สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าผมต้องใช้เวลาอีกมากกว่าจะได้ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะก็ ต้อง อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ที่พอจะทำได้ทีนี้ก็ ผมก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับตอนแรกว่าตัดในมือถือนะตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตัดใน คอมพิวเตอร์นะครับผมก็จัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกว่าจะให้เพื่อนดูแต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับไม่ต้องดูก็ได้ <coughs> นะครับก็ประมาณนั้นครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเปิดรายการใหม่อาจจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรก็คือว่าก็คนคนหนึ่งนะครับที่ก็ อยากจะ เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากจะดำเนินชีวิตไปให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยกลางคนหรือผู้ใหญ่ ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ว่ากันไปครับดูให้มันได้สาระบ้างได้ความ entertain บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เดี๋ยวทุกๆคนจะได้เห็น ในซีรีส์นั้นนะครับผมก็น่าจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะตัดไหวไหมแล้วจะพอได้ลงคลิปได้ มากๆในแต่ละวันไหมนะก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยดูคลิปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ดินแดนไร้อัตลักษณ์เนี่ยจะสร้างผลงานอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ขอให้ทุกคนดูคลิปผมอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกๆคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ